คือบ่เอาถุงใส่
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดสะพานศรี
ขยะไปใส่ตะกร้าขยะ
จังหวัดสกลนครค่ะ เจิบเจิบเจิบ มาเด้อพี่น้องเด้อสามทุ่มจนฮอดสอดแจ้ง
เต้เอาถุงขยะไปใส่ตะกร้าขยะ
ถุงขยะเมิดติเต้
ไหว้พระแล้วแล้วค่ะ มื่อนี้ลม ลมหนาวมาตั้งแต่หัวค่ำเลย
อันนั้นนั่น แต่ละมือข่อยสู้กับเจ้าของแล้วข่อยต้องมาสู้กับพี่เต้อีกเด้เพราะเรื่องใด
<laughs>
ข่อยเมื่อย
เป็นอย่างมันเป็นบ้าสิ
ว่าสิย้ายแผนกมันอยู่บ่อยากอยู่ใกล้มัน
<laughs>
โอ้ยอาไปไปตำซั่วมันกินนะ
เจ้า
อย่างไรนั่น
บอกเพิ่นตำให้อายกินนะ
แคบหมู
แม่ครัวนี่เพิ่นนั่นเด้
บ่ไอติ
คันเอาให้นี่เราสิใส่เบิดเลยฉะนั้นเธอตำมาอีก ไปตำอีก
เมื่อนานนะมา
ขอบคุณมากเลย
อ่า
พูดแล้ว
ครับผม thank you so much
อันนี้แคบหมูหนึ่ง บักทั่วดินหนึ่ง
เออแนวแนวไอ
มันสิไอ
ทั่วดินอ่ะอันเนี้ยไหนไอไอน่ะ
แนวไอ อิหยังนั่นแหนมหมูติ
ว่าสิให้บ่ให้ดอกแนวแซ่บ
เออ
ตายเลย
ปล่อยโหลดให้พี่ฤทธิ์ถือ
ปั้นเด้